เออครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ผมก็มาหน้างานโรงพยาบาลพุทธ สถานที่ตรงนี้จะเป็นการก่อสร้างอาคารผู้ป่วย ที่พักผู้ป่วยหกชั้นของโรงพยาบาลพุทธนะครับ ผมก็ วันนี้ผมก็มาเก็บตัวอย่างหน้างาน ครับ คันแรกเก็บไปแล้ว เหลือคันที่สอง รถออกมาแล้ว แต่กว่าจะมานี่อีกนานเลยครับเนี่ย นี่ครับเห็นไหมครับ บุคคลนั่งแถวนั้น ครับบุคคลที่นั่งแถวนั้นนั่นคือ อาการของคนที่รอรถปูนนะครับ นี่ครับ รถโหลดมาแล้ว กว่าจะเสร็จ กว่าจะมา กว่าจะมาถึง กว่าจะติดแยกไฟแดง กว่าจะเลี้ยวซ้าย กว่าจะเลี้ยวขวาครับ กว่าจะเบรก โอ้ อีกนานครับ สั่งโหลดไปแล้วชั่วโมง พอดีครับ หน้างานตอนนี้ก็ประมาณนี่เลย เห็นไหมครับเนี่ย เวลาหน้างาน เขาว่าต้องให้ถึงก่อนประมาณห้าโมงครับ ไม่รู้อีกสิบนาที สิบเก้านาทีจะทำได้หรือเปล่า <sighs> ครับ ลุ้นกันต่อไปครับ โอเคครับ สวัสดีครับ